เข้าปีที่ 6 แล้วค่ะ และอยู่กับคุณป Pananchita ตั้งแต่วันแรกชีวิตเปลี่ยนไปมากๆเลยค่ะ
ปีที่ 6 ครับ
จากคนที่ไม่เคยเป็นออนไลน์เลย คุณ Pananchita สอน mindset สร้างความคิดในการทำธุรกิจ
ขอบคุณมากที่ชวนมางาน Pananchita Follow Your Success
ก็วันนี้ก็จะมีแต่ partner ที่เป็นผู้นำมาค่ะมารับรถแล้วก็รับโบนัสค่ะเกือบ20
ครับ
คันนะคะ
เกือบ 20คัน
ใช่ค่ะ
มีเบนซ์ด้วย ที่เราเคยเจอกันครั้งล่าสุดนั่นเป็นนักธุรกิจอายุน้อยร้อยล้านตอนนี้เป็นนักธุรกิจอายุน้อยจะพันล้านแล้ว
ค่ะ โอ้โห
ฮะ 2564เป็นไงบ้างครับในสถานการณ์ที่ท้าทายเช่นนี้
ค่ะ ไม่มีผลกระทบอะไรเลยค่ะก็สินค้าก็คือขายดีแล้วทุกคนก็คือประสบความสำเร็จจากที่นี่ค่ะ
คาดว่าปีนี้ Pananchita จะปิดตัวเลขเท่าไหร่ดีครับ
น่าจะประมาณ500 ล้านบาทค่ะ
500 ล้านบาทนะครับผ่านตัวแทนกี่คนครับตอนนี้
เกือบ 20,000 คนค่ะ
20,000 คน
ใช่ต้องการทำแบรนด์สินค้ามีคุณภาพแล้วก็สินค้าทุกตัวเนี่ยก็จะเห็นผลก็สิ่งที่เราให้กับ partner ให้กับตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเราค่อนข้างที่จะให้เยอะอย่างวันนี้ก็ลดเกือบ20 คันแล้วก็โบนัสเยอะมากเขาไว้ใจเราอยากให้เขาประสบความสำเร็จอะค่ะเราก็เลยอยากจะให้เยอะๆเท่าที่ให้ได้เยอะเท่าไหร่ให้ได้เราก็อยากให้ก็ออก
ครับ
product มาเยอะค่ะตอนนี้ก็20 กว่า SKU แล้วค่ะ
ครับ ใครครับที่เหมาะจะมาร่วมธุรกิจ
สำหรับคนที่อยากมีรายได้อาชีพเสริมหรือต้องการรายได้หลายทางเรามั่นใจว่าเราก็คือแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่สามารถจะทำให้ฐานะทางการเงินของคุณดีขึ้นด้วย product ที่มีคุณภาพ product ที่เห็นผลแล้วก็ผลกำไรที่ดีการประสบความสำเร็จจะต้องไม่ประสบความสำเร็จคนเดียวเราจะต้องมีเพื่อนที่ประสบความสำเร็จไปด้วยกันเพราะว่าสิ่งที่เราจะได้กลับมาก็คือความสุขแล้วก็รอยยิ้มของทุกๆคน
เข้าปีที่ 6 แล้วค่ะ และอยู่กับคุณป Pananchita ตั้งแต่วันแรก
ปีที่ 6
ก่อนหน้านี้ได้พอช1คันจาก Pananchita และคันนี้เป็นคันที่ 2 จาก Pananchita ค่ะ
ครับสวยและรวยมากจริงๆครับ
คือชีวิตเปลี่ยนไปมากๆเลยค่ะ จากคนที่ไม่เคยเป็นออนไลน์เลย คุณ Pananchita สอน mindset สร้างความคิดในการทำธุรกิจ และไม่ได้แค่ประสบความสำเร็จแค่คนเดียวนะคะ ยังนำพาเพื่อนๆที่เดินเคียงข้างด้วยกันประสบความสำเร็จไปด้วยกันด้วยค่ะ ถ้าใครมองหาสินค้าที่มีคุณภาพ Pananchita คือแบรนด์ที่คุณเลือกไม่ผิดแน่นอนค่ะ
โอ้โห